จริงๆอย่างไ้ก็มีการปรึกษากับทางควานช้างค่ะจากพี่ๆที่สุรินเนอแล้วก็ถามจากแบบผู้รู้ที่อยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยซึ่งทุกคนบอกว่าจริงๆคือถ้าในมุมควานช้างเขาก็ นั่งนั่งงาช้างเป็นปกติอยู่แล้วคือจริงๆเขาเป็นคนแนะนําแบบว่านั่งไม้อะไรอย่างเงี้ยด้วยซ้ำเพราะตอนแรกไมคิดว่าจะไปถ่ายกับน้องช้างเฉยๆจริงๆเรามีแบบไปอาบน้ําให้ช้างอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะยังไม่ได้ตัดคลิปลงพี่ๆเขาเป็นคนแนะนาให้นั่งวันนั้นก็เลยแบบแต่ว่าเขาบอกว่าท้งนี้ท้งนั้นก็คือต้องอยู่ภายใต้การดูแลของควันช้างเพราะว่าถ้าน้องช้างที่ดุอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีการเกิดอันตรายได้แต่ว่าทั้งนี้ทางนั้นไมคก็ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะแล้วก็เข้าใจในในการแบบตักเตือนของทุกคน ะะก็หนูก็นอมรับค่ะก็คือหลังจากนี้ก็คือเข้าใจว่ามันอาจาาอาจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีถ้าคนอยากจะไปทําตามเยอะๆเนาะในภาพนั้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หลังจากปีแรกๆก็คือมันอาจจะเรารู้แล้วไงว่าคนของเราเป็นยังไงปีนี้เราก็คือเอาเดอกไม้ย,ยื่นให้เลยถ้ามีใครเห็นแล้วก็ที่เราทำคอนเทนต์บรถดอ่ะค<ร>ือหนึ่งยอดเป็นชอดเดียวที่ได้รับบริเนณท้ายค่ะอ้าแ้จริงๆก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่า ก็เป็นอะไรสนุกๆค่ะจริงๆก็รู้สึกว่าเราไม่ได้คาดหวังกันเนอะเหมือนทำทุกวันให้ดีที่สุดซึ่งทุกวันนี้หมายว่าเราอยู่ด้วยกันด้วยความแบบโอเคเราไม่มีปัญหาการหรือมีอะไรแบบเวลามีปัญหาก็ช่วยกันแก้ปัญหาไปเป็นที่ปรึกษาที่ดีเหมือนเป็นเพื่อนไปด้วยอะไรเง,ไงไี้ยหมายว่าโอเคค่ะรู้สึกอยากเอาชีวิตจริงๆครับคนในคนที่รู้สึกว่าแที้ิมไม่ได้แบาอ๋อนี่คือลายสไตล์เราจริงๆหมายเชื่อว่าอย่างคลิปนั้นก็น่าจะ ตรงใจกับหลายๆคนเพราะว่ามันก็ตามอ่านทุกคอมเมนต์แบบทุกช่องทางทุกคนก็จะมาบอกว่าเหมือนคู่เราเลยแล้วก็แอบบเห็นเขาแท็กไปหาแบบว่าแฟนอะไรเงี้ยค่ะก็จริงๆมันก็เป็นเรื่องจริงซึ่งผู้ชายบางคนเขาอาจจะเป็นแบบนั้นจริงๆคือการที่เขาไม่ได้แสดงออกหรือว่ามีอะไรให้มันไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้หลักเนื้อบางทีมันอาจจะรู้สึกแบบ เมที่เรารู้กัน2คนแหละในเรื่องความใส่ใจอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะเป็น1ตัวอย่างของผู้หญิงที่เราอาจจะแบบไม่ต้องคาดหวังเรามีความสุขไปด้วยตัวเองแล้วก็ให้เขาทําอย่างนั้นให้กับเราแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมคะสาหรับไม้ห,หมายว่าอาจจะเป็นเรื่องของอายุของเราด้วยมั้งเอาจริงๆปีนี้35แล้วค่ะก็รู้สึกว่าเราก็มองระยะยาวมารู้สึกว่าการที่เราใส่ใจกันในทุกๆวันนะมันดีกว่าการที่ เราจะไปคาดหวังหรือว่าบางทีเราเราคาดหวังแล้วเราไม่ได้รับมันก็จะรู้สึกผิดหวังเนอะอย่างมายมรู้สึกว่าทําทุกวันให้มันเต็มที่แล้วก็บางอย่างที่มันสําคัญกว่าคําพูดอะไรเงี้ยคือการกระทําในวันที่มันมีปัญหามันไม่ใช่วันที่แบบเรามีความสุขอะไรเงี้ยซึ่งมายรู้สึกว่าทุกวันนี้มันก็เป็นกราฟที่ค่อนข้างไปเรื่อยๆค่ะพี่การสาม,มารถทำให้ได้ไหมพีการสาม,มารถใาุความวือหวาหรอมีแต่ความคาดไม่ถึงไหมว่า ทีอย่างแบบว่าเวลางานสําคัญหรือในในพาร์ทของการทํางานอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะคอยซัพพอร์ตอยู่ข้างหลังแบบพี่กา,าจจะเป็นคนที่แนวแมนมากๆเขาก็จะไม่ได้เป็นเวลาเขาปลอบหรือเวลาที่เขาจะแบบให้กําลังใจอ่ะมันอาจจะไม่ได้มาในพาร์ทที่ในการแบบโอแต่ว่าเขาจะเป็นเหมือนทําให้เราเข้มแข็งขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะทําให้เราสามารถแบบผ่านปัญหาได้ในการที่เห็นมุมมองที่โตขึ้นมากกว่าค่ะ ใช่ไม่ไม่ค่อยมีเลยค่ะบางทีก็จะเป็นคำแบบแมนๆด้วยซ้ำแต่บางทีมันทำให้เรารู้สึกว่าเออทุกแต่ทุกคำที่พูดคือมันเป็นความจริงอะไรเงี้ยที่เหมือนเขาผ่านประสบการณ์ในการทำงานหรืออะไรอย่างนี้มาแล้วอะไรเงี้ยค่ะอย่างไม่เหรอคะเราอาจจะมอบแบบบางทีอาจจะทำงานเครียดเจอเราเขาก็อาจจะรู้สึกว่าอะไรเนี่ยก็อาจจะมอบแบบรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้หรือบางทีการทำคอนเทนต์นั้นหมายว่า บางทีเหมือนเขาก็จะไม่เต็มใจแต่ว่าบางทีอยู่ในหน้าสถานการณ์มันก็มีความสนุกไงนี่ขนาดเขาไม่เต็มใจแต่เขาต้องแต่เขาแอคติ้งเก่งนะใช่ไหมคะไม่ก็ไม่ทราบต้องไปถามเพราะว่ารู้ป่ะคะส่วนใหญ่คืออย่างละหนึ่งเทคคือพี่การเขาจะไม่ได้แบบเหมือนเราอ่ะคือไม่ก็ต้องแบบคิดว่าไม่ต้องทําอะไรเพราะว่าถ้าผ่านเทคนั้นไปแล้วไม่ได้ไม่ก็จะอดได้เหมือนกันอะไรเงี้ยหนูก็จะแบบด้วยความเต็มใจครับเราเรจะมองว่าไม่คับเขาบอกเพราะว่าเมื่อก่อนพี่การไม่ได้ ใช่ก็ก็บังคับจนแต่พอบังคับบ่อยๆเราก็อาจจะเป็นสิ่งที่เคยชินแล้วทำด้วยความสมยอมหรือเปล่าค่ะ่ก็เข้าร่วมนิดหน่อยมีมิติถูกบ้างมีมีไม่ไ่ผ่านบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีอะไรนะทําอะไรแต่ก็หลังๆขึ้นมาจะมีการดีลคือสาวๆไปใช้ได้คือเราต้องมีการตกลงสําหรับผู้ชายแบบว่าที่เขาอาจจะไม่ค่อยชอบว่ามีเรฟ e r อร์เรนซ์ให้เขาเลยแล้วคุณทําแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะแต่หนูอ่ะให้คะแนนเขาในการในการแอคติ้งหนูว่ามันหนูว่าเขาแอคติ้งเก่งกว่าหนูอีกซึ่งบางทีพอเขาเก่งแล้วก็เซอร์ไพรส์เราก็แบบเหมือนมันพอมันมีอารมณ์ร่วมอ่ะคนดูก็จะเห็น,หนว่าแบบคือตอนที่หนูยนดอกไม้ไปหนูก็ไม่คิดว่าพอกลับไปดูกล้องเขาจะทาหน้าแบบ เป็นงาน recalled. อยู่เป็นอย่างงี้ค่ะได้แล้วค่ะสำเร็จสำเร็จค่ะสรุปไม่มีความหวานจริงๆพี่ๆก็หวานก็อาจจะเป็นคือแค่หนูรู้สึกว่าบางทีหมายถึงวคนไม่ได้คาดหวังมากแล้วบางทีแค่รู้สึกว่าเขายอมทำคอนเทนต์กับเราแล้วก็มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งใช่ค่ะก็พาไปกินของอร่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เลยหนูอาจจะเป็นผู้หญิงที่แปลกหรือเปล่าเพราะว่าดูรู้สึกว่าใส่ใจใช่เขาเาใส่ใจในอาจจะเป็นมุมในเรื่องของใส่ใจดีกว่ามันอาจจะไม่ได้หวานด้วยสิ่งของหรือวัตถุแต่ว่าเป็นเรื่องของใส่ใจหรือการแบบแค่ถามแล้วว่าทํางานวันนี้แบบเป็นยังไงแบบอาจจะไม่เชิงคาว่าเหนื่อยไหมด้วยซ้ำแต่เหมือนเป็นการถามภาพรวมซึ่งเรารู้ว่าอันนี้คือความใส่ใจและความเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อชุดไทยค่ะอ่านอยู่ค่ะจริงๆก็อ่านแล้วก็ คือจริงๆตอนเกิดขึ้นตอนแรกก,ก็ตกใจเพราะว่าเดี๋ยวต้องแบบเจตนาแรกของหนูที่ไปคือเหมือนว่ารู้สึกว่าเราอ่ะก็มีแพลนที่อยากจะไปสูรินอยู่แล้วซึ่งช่วงนั้นเป็นเฟรนช์ชุดไทยพอดีเนาะเราก็เลยโอเคไปเตรียมชุดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไปทำคอนเทนต์ค่ะซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือมันมีช็อตที่นั่งตรงง,ง,งาช้างใช่ไหมคะแต่ว่าก่อนถ่ายจริงๆไมก็คือเราอ่ะก็เป็นคนค่อนข้างแบบเราเคยเจอเรื่อง ราม่ามาบ้างเนืะในเรื่องการทำคอนเทนต์แล้วก็พยายามคิดอย่างรอบคอบแล้วแล้วก็จริงจอย่างไมคยก็มีการปรึกษากับทางควานช้างค่ะจากพี่พี่ที่สุรินเนาะแล้วก็ถามจากแบบผู้รู้ที่อยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยซึ่งทุกคนบอกว่าจริงๆคือถ้าในมุมควานช้างเขาก็นั่งนั่งงานช้างเป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่าทางนี้ทางนั้นไมคก็ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะแล้วก็เข้าใจในในในการแบบตักเตือนของทุกๆุกคนนะคะก็หนูก็น้อมรับค่ะก็คือหลังจากนี้ก็คือ เข้าใจว่าอาจมาอาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีถ้าคนอยากจะไปทำตามเยอะๆเนาะในภาพนั้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คของที่มาค่ะค่ะ จริงๆคือถ้าเป็นคนที่เป็นควานช้างเขาก็ทุกคนที่พี่จะบอกว่านั่งได้คือจริงๆเขา่็เป็นคนแนะนําแบบว่านั่งไม้อะไรอย่างเงี้ยโดยซ้ำเพราะตอนแรกมาคิดว่าจะไปถ่ายกับน้องช้างเฉยๆจริงๆเรามีแบบไปอาบน้ําให้ช้างอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะยังไม่ได้ตัดคลิปลงที่พี่เขาเป็นคนแนะนําให้นั่งวันนั้นก็เลยแบบแต่ว่าเขาบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องอยู่ภายใต้การดูแลของควานช้างเพราะว่าถ้าน้องช้างที่ดุอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีการเกิดอันตรายได้ ใช่ค่ะเพราะว่าคนก็รู้สึกว่าไปนั่งคนกว่าไปนั่งมืองานงานการประมานเขาจะควายมีอม่วงออกมาถึงถามอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้มารู้สึกเหอย่าทไรคนแบบอู้เหมือนก็คือก่อนที่ไม้ขึ้นน่ะไม้ก็ถามพี่เขาว่าน้องจะหนักไหมเพราะว่าเราก็รู้สึกเหมือนกันตอนแรกคือไม้ถามถามย้ำพี่ควานช้างจริงๆค่ะแล้วก็พี่เขาก็บอกว่าไม่เหมือนแบบว่าควานช้างคือเขาเขานั่งน้องกันเป็นปกติอะค่ะเราก็รับข้อมูลมาในชุดนั้นตรงนั้นแล้วก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราก็ไม่ ไม่คิดจริงๆว่าว่าออกไปแล้วจะเกิดแบบว่ามีกระแสอย่างนั้นนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องกนากนแล, <c> แล้วเพราะว่าไม่ถามไม่ไม,ม่ถามแบบถามแบบมั่นใจเลยแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่เราไม่สามารถนั่งนองได้ทุกตัวต้องเลือกตัวที่ความชางเขาฝึกมามแ,ลแล้วก็เชื่องค่ะเพราะว่ามันก็มีโอกาสาที่จะเกิดอันตรายได้แต่เหมือนเขาบอกว่าน้องไม่เจ็บแต่อันนี้มันก็เราก็ไม่ทราบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้อมรับน้อมรับค่ะก็ อะไรก็เกิดอ,อะไรก็มา<อ>หนูก็ตอนแรกก็ตอนแรกเราก็มีน้อยนิดนเนะืะอหนูก็แบบส่งไปถามแบบคือพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะ่ะหนูก็ทักไปถามที่สุรินอีกรอบนึงว่าแบบพี่ๆว่ามันโอเคจริงๆใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยหนูหนูเครียดหนูเห็นคนคอมเมนต์เขาก็บอกว่าน้องไมจง้จริงๆนั่งได้อะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็มีถามแบบเพื่อนๆนี่เขามีญาติอยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่เป็นไรค่ะแปลว่ายังมีคนให้ความสนใจเราอยู่เนอะก็ อย่างน้อยก็อยากให้มองเป็นในภาพของจ,งจริงๆเราตั้งใจที่อยากจะไปทำคอนเทนต์แบบหลายๆจังหวัดในเมืองไทยจริงไหมก็แบบมีไ,ไปอูดรไปสุรินทร์แล้วนี่เดี๋ยวกำลังจะไปแบบลำพูนเชีงยงใหม่อะไรยงี้ค่ะก็อยากจะช่วยผลักดันการท่องเที่ยวไทยในปีนี้ใช่อยากไปนําเสนอในภาพดีๆในมุมมองดีๆแต่ว่าน,นี่อาจจะเป็นหนึ่งในข้อผิดพลาดท,ที่เกิดขึ้นก็ขอโทษแล้วก็น้อมรับแล้วต่อไปก็จะพยายามคือมันก็เหมือนเป็นการแก้ตัวมันขอโทษอีกแล้วแต่ยังไงก็ ค่ะก็จะระมัดระวังมากขึ้นค่ะไม่ไม่เสียใจไม่เป็นไรเราทำกติกาอะไเดยพอมาเฉยกานนะไม่เนเราล้าการนี้ไปมันจะกล้าทำหือมหนูก็หนูเชื่อว่าทุกอย่างมันมีสองด้านเสมอมันมันไม่มีทางที่อะไรจะมีด้านเดียวหรอกแม้ว่าสมมติว่าคนเรามันมีหลากหลายความเห็นนะซึ่งไม้ก็รู้สึกว่าเราน้อมรับแต่เราเราอาจจะรู้อยู่ที่ตัวเราว่าสิ่งที่เราทำมันมันมันไม่กระทบถึงใครหรือว่ามันมันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนค่ะน้อยไม้ก็ ก็ไม่ค่ะก็อ่านมีอ่านบ้างแหละนิดๆหน่อยๆแต่ก็สุดท้ายเหมือนเราก็ต้องข้ามเดินอในบางสุดเพราะว่าถ้าเราแคร์ทุกอย่างเราก็จะกลายเป็นแบบว่าไม่มีความสุขแล้วจริงๆว่าจะเป็นคนโชคดีเป็นคนแบบเป็นคนค่อนข้างมองโลกในแง่บวกอะไรเงี้ยค่ะก็จะไม่ค่อยเก็บมาคิดบางคนก็จะดรามามันก <i> ็ต้องมีร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่คือไม่รู้สึกว่าแบบบางทีการถูกติหรือการมีคําแนะนําคือบางอย่างที่เราอ่านอ่ะมันทําให้เรามานั่งคิดแล้วรู้สึกว่าเออถ้ามันจริงอ่ะเราก็ แก้ไขให้ตัวเราดีขึ้นสิแล้วก็ฟังทุกคนเพราะว่าบางทีเราอาจจะคิดในมุมมองเราเราเชื่อแค่ตัวเราคนเดียวอะไรเงี้ยหรือแค่คนรอบตัวซึ่งบางทีการที่มองในมุมกว้างแล้วทําให้เราเห็นข้อบกพร่องหรือว่าข้อไม่ดีของตัวเราแล้วเรามาทําให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นมันมันก็ดีค่ะหมายว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หาก็จริงๆพยายามหาข้อมูลส่วนใหญ่เวลาไม่ไปมันก็จะเหมือนไปหาแบบว่าพี่ๆหาแบบเพื่อนๆที่เป็นคนจังหวัดนั้นที่เขาจะมีแบบใครที่แบบเป็นผู้รู้หรือเป็นแบบคนที่ให้ข้อมูลเราได้ถูกต้องอะไรเงี้ยแล้วส่วนใหญ่แันก็จะรับข้อมูลตรงนั้นมาก่อนที่จะมาเล่าอยู่แล้วใช่คนพื้นที่อะไรี้ยก็จะระมัดระวังมากขึ้นถ้าเรื่องไหนที่มันเป็นเรื่องแบบค่อนข้างเซนซิทีฟนะคะ